หลังจากที่ผูกแขนแล้วนะคะ สามารถถ่ายรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ผู้ปกครองที่มาทีหลังยังไม่ได้ถ่ายรูปตามบูธต่างๆ สามารถไปถ่ายได้หลังจากที่เสร็จพิธีนี้นะคะ สุดท้ายเหลือเดี๋ยวคุณครู น้องแป้ง ไปเข้าแถวนะคะ
น้องแป้ง
นักเรียนที่ผูกข้อมือกับคุณครูแม่จิตคุณครูแม่แมวแล้วมารับขนมของแม่กวางนะคะ อยู่ด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็รับขนมนะคะ กับคุณครูแม่ตานะคะ ที่เป็นบูธถ่ายรูปของเรานะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ใครที่ผูกแขนแล้วมาหาแม่กวางเลยค่ะลูก แม่กวางแจกขนมนะคะ
รับขนม มารับกับครูตั๊กไปรับมาทางนี้
รับทางนู้นอีกโน่นขนมห้อยอยู่เต็มเลย
สองคนนั้นชื่อ
ยิ้มลูกยิ้มวันนี้ยิ้มลูกไม่เครียดแล้วลูก พาไปสมัครเรียน
ไปรับขนม
มาทางนี้ลูก รับขนมก่อน เออ ดัชชินนะ แล้วก็ไปตรงนี้ คอปเตอร์บอกร้อนแล้ว
จริงเว้ย เดิน เดิน แล้วไปเยอะ
<laughs>
เป็นเด็กดีนะคุณครูแม่จิตบอกเป็นเด็กดีคุณครูแม่จิตก็น้ำตาคลอ น้ำตาคลอไปกับเด็ก
เปิดเพลงเศร้าๆอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ใครอ่ะเอ็นคิดถึงเด็กๆอ่ะ
เมื่อวานนี้คุณครูแม่จิตก็น้ำตาไหลไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าคุณครูแม่จิตก็อยู่กับเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เริ่ม
แป้ง
เตรียมอนุบาลอยู่นานเลยนะคะ ไปจนถึงอนุบาล3นะคะคุณครูแม่จิตก็จะผูกพันกับเด็กๆทุกๆคนนะคะ เวลาเด็กๆรุ่นไหนที่จบไปก็จะมี กับคุณครูแม่แมวด้วยนะคะเมื่อวานนี้คุณครูแม่จิตคุณครูแม่แมวนั่งคุยกัน เกือบร้องไห้ด้วยกันนั่งกอดเขาเกือบร้องไห้คิดถึงเด็กๆ
ยกมือไหว้ด้วยกัน
เหี่ยวสุดๆนะนี่
ค่ะด้วย
เด็กๆที่ผูกแขนกับคุณครูแล้วนะคะ มารับขนมนะคะ กับแม่กวางนะคะ แล้วก็รับขนมกับคุณครูแม่ตานะคะ ที่ด้านข้างนี้นะคะ วันนี้นะคะก็งานจัดงานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนะคะ แก่นักเรียนที่จบ
ขอบคุณค่ะ
หลักสูตรปฐมวัยนะคะ ระดับ
ขอบคุณค่ะ